เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะครับพี่นเรศนะครับ เส้นทางความก้าวหน้านะครับของวิศวกรโยธาปฏิบัติการนะครับของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ย พอน้องๆบรรจุเข้าไปแล้วปั๊บเนี่ยเราจะมีเส้นทางความก้าวหน้ายังไงบ้างครับพี่
ครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมณเรศชมบุญนะครับผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงาน
ครับ
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้จะมาอธิบายเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าของตำแหน่ง วิศวกร
วิศวกร
ปฏิบัติการ
ครับ
ของกรมทรัพยากรน้ำครับตามที่นายช่างดอยได้มาสัมภาษณ์ผมเพื่อจะให้ข้อมูลกับผู้ที่สนใจ
ครับ ครับ
นะครับว่าเกี่ยวกับความก้าวหน้าของด้านวิศวกรรม ของกรมทรัพยากรน้ำก่อนอื่นก็คือเราจะมีในกรมทรัพยากรน้ำนี่เราจะมีตำแหน่งวิศวกรอยู่สองประเภท
ครับ
ที่เป็นระดับ วิชาการนะครับ
ครับ
บรรจุขั้นแรกก็คือวิศวกรปฏิบัติการ
ครับ
อันที่สองคือวิศวกรโยธาปฏิบัติการ
มีสองประเภท
นะฮะมีสองประเภทนะฮะสองตำแหน่งเราพูดถึง
ครับ ครับ
นะครับให้เห็นนะครับทีนี้พอเราบรรจุวิศวกร ในด้านระดับปฏิบัติการก็คือสายวิชาการ มันก็เจริญไปก้าวหน้าคือเราของกรมทรัพยากรน้ำก็ต่อไปก็เป็นชำนาญการ นะฮะพอทำงานสักพักก็เป็นชำนาญการนะครับแล้วก็มีชำนาญการพิเศษ
ครับ ครับ
นะพอชำนาญการพิเศษปั๊บมันก็จะมีแท่งต่อไปก็เป็นเชี่ยวชาญ นะเราจะสูงสุดถึงถ้าหลักสายวิชาการจะถึงเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ ครับ
แต่ว่าจริงๆมันถึงผู้ทรง
ผู้ส่ง
คุณวุฒิสู้ทรงคุณวุฒิแต่ว่าส่วนใหญ่ของกรมทรัพยากรน้ำมันยังไม่มีตอนนี้แต่เชี่ยวชาญเนี่ยเรามีแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะมันจะอยู่ประจำกองนะฮะซึ่งเราของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยระดับสูงที่สุดคืออธิบดี
ครับ
นะฮะแล้วก็มีรองอธิบดี กรมอยู่3ตำแหน่งนะฮะ3ตำแหน่งแล้วก็มีผู้ตรวจกรมอยู่2ตอนนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีหน่วยงานตรวจสอบภายในหน่วยงานกพลนะครับแล้วก็มีกลุ่มกฎหมายกลุ่มนิติการและแล้วก็มีอยู่7กอง
ครับ ครับ
7กองก็ไม่ว่าจะเป็นกองยุทธศาสตร์และแผนงานนะฮะกองวิจัยนะฮะกองอนุรักษ์น้ำอะไรต่างๆนะซึ่งจะมีในโครงสร้าง
ครับ
แล้วก็มีสำนักงานเลขากรมนะครับ
ครับ
เป็น8ที่อยู่ส่วนกลางส่วนภูมิภาคเรามีทั้งหมด11ภูมิภาค
ครับ
แต่ที่เป็นอำนวยการสูงนะครับนะฮะอำนวยการสูงที่อยู่ภูมิภาคตามจังหวัดต่างๆมันจะมีอยู่8ภูมิภาคคือ1ถึง8 สำนักงานทรัพยากรน้ำที่1ถึงที่8จะเป็นอำนวยการสูง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วน9กับ10นี่ยังเป็นอำนวยการต้นอยู่
อ๋อ
ส่วน11นี่เรายังขอกพอยู่ยังไม่ถึงอำนวยการต้นมันก็เอานักวิชาการ ระดับชำนาญการพิเศษไปทำหน้าที่ที่ 11นะครับ
ครับ ครับ
ที่อุบลราชธานี ดังนั้นสำหรับวิศวกรเนี่ยรับรองของกรมทรัพยากรน้ำมีความก้าวหน้าคือเป็นงานด้านวิชาการอยู่ในระดับสายวิชาการอันนี้ขึ้นถึงเชี่ยวชาญแน่นอน
เชี่ยวชาญแน่นอน
และทีนี้พอหนึ่งก็อำนวยการเป็นระดับอำนวยการนะฮะอีกระดับหนึ่ง
ผู้อำนวย เป็นผู้อำนวยการโครงการ
ปีผู้อำนวยการอำนวยการต้นได้
ครับ
แล้วก็เป็นอำนวยการสูงได้
ครับ
วิศวกรเนี่ยแล้วก็เป็นรองอธิบดีได้เป็นผู้ตรวจกรมได้นะผู้ตรวจกรมก็อำนวยการสูงเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นรองอธิบดีเป็นอธิบดีก็ได้แน่นอนอันนี้ยืนยัน
เป็นที่ดีได้
อย่างเช่นตอนนี้ก็ท่านรองธีรชุนเนี่ยรองอธิบดีก็ มีอาโกก็เป็นรองอธิบดีอยู่ท่านก็จบวิศวกรรมมานะครับให้เห็นก็มีโอกาสรุ่นเก่าๆนะฮะแต่ตอนนี้ท่านปานดลอาจจะจบสายทางวรรณศาสตร์เพราะว่าอธิบดีเนี่ยมันเป็นนักบริหารสายไหนมาก็เป็นได้นะฮะของกรมทรัพยากรน้ำแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็แต่เดิมมันจะเป็นวิศวกร
ครับ ครับ อ่า ครับ
แต่ตอนนี้ก็มีทางวรรณศาสตร์มาด้วยมาเป็นนะก็ว่ามันในกระทรวงมันโยกกันได้นะฮะในกรมต่างๆหมุนเวียนกันไป
อืม ครับ
นะครับของวิศวกรก็อาจจะไปเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้
อ๋อครับ
นะฮะมันได้นะฮะโยกได้ถ้าเป็นอำนวยการสูงมันโยกได้
เอามันโยกได้ ครับ
ไปเป็นทรัพยากรจังหวัดก็ได้ททจที่เขาเรียก
ครับ อ่า
อย่างผมนี่ผมก็จบป่าไม้มาผมก็มาอยู่กองยุทธศาสตร์และแผนงาน
ครับ ครับ
ผมก็ไปเป็นผอ.สำนักน้ำภาคก็ได้นะฮะให้เห็นนะ
แล้วอย่างวิศวกรธรรมดากับวิศวกรโยธาอันไหนดีกว่าครับพี่
ถ้ามุมเรียกถ้างานตรงหน่อยเพราะว่าถ้าวิศวกรธรรมดามันจะงานมันจะกว้างคือรับทุกสาขาที่เป็นวิศวศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์แต่ถ้าวิศวกรโยธามันจะรับโยธาวิศวะสิ่งแวดล้อมมีไม่กี่แผนกที่เขารับถ้าพูดถึงมันก็จะเป็นงานตรงนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าวิศวกรโยธามันจะจบทางด้านชลประทานมาด้วยอะไรด้วยนะมันจะเกี่ยวกับน้ำอันนี้ก็แต่ว่ามันก็ถ้าเทียบ
ครับ
career path มันเหมือนกัน
ครับ
แต่พอจบวิศวกรโยธามันงานมันจะตรงกับกรมทรัพยากรน้ำ
ครับ
ให้เห็นนะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าใครจับตำแหน่งนี้ก็จะรับจากคนที่จบวิศวกรรมด้านชลประทาน
ครับ
ด้านโยธาด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นวิศวะนะฮะ
ครับครับ
นี่เห็น นะฮะทีนี้ก็สามารถเป็นอำนวยการสูงอำนวยการต้นได้นะวิศวกรรมนะครับแต่ว่าทีนี้ของกรมน้ำเนี่ยจะ
ครับ ครับ
fix ทีหนึ่งมันมีอยู่4 5มันเป็น5กองนะที่กองอย่างกองวิจัยเนี่ยเขาจะ กองอนุรักษ์เนี่ยเขาจะกำหนดตำแหน่งเลยต้องเป็นวิศวกรเท่านั้นถึงจะเป็นได้
อ๋อมีสเปคบางกองมีสเปค
มีสเปคเลยเขาจะวงเล็บเลยวิศวกรรมเลย
ครับ
เอาผู้อำนวยการวงเล็บวิศวะ นะมันมีอยู่แต่ว่าถ้าภูมิภาคเนี่ยอันนี้ใครก็ตำแหน่งไหนที่จบด้านไหนก็ไปเป็นได้ที่ผอ.อำนวยการสูงที่ในระดับภาคแต่ว่าที่กองส่วนกลาง
ครับ
อย่างกองอนุรักษ์น้ำกองพัฒนาแหล่งน้ำ1น้ำ2เนี่ยนะถ้าดูในโครงสร้างนะมันจะมีอยู่7กอง แต่ถ้าเป็นกองยุทธศาสตร์นี่โอเคใครตำแหน่งไหนใครก็มาเป็นได้
ครับ
ถ้ากองวิจัยเนี่ยด้านวิทยาศาสตร์ใครก็มาเป็นได้แต่มันจะมีกองพัฒนาน้ำ1กับน้ำ2กับกองอนุรักษ์น้ำเนี่ยอันนี้เขาจะวงเล็บไปเลยว่าต้องเป็นวิศวะ
ครับ ครับ
อันนี้เห็นนะเพราะนั้นความเจริญก้าวหน้าด้านวิศวกรรมของกรมทรัพยากรน้ำเป็นได้ถึงระดับปลัดกระทรวงเลยนะครับไม่ใช่ว่าถึง
อ่าโอเคครับ
ไม่ได้ถึงว่าแค่อธิบดีนะอันนี้เขายืนยัน
ก็แสดงว่าตำแหน่งวิศวกรเนี่ยของกรมน้ำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับที่ไม่แพ้กับกรมอื่นๆนะครับพี่
ใช่ตอนนี้ก็อย่างกรมชลประทานเขาตั้งมานานเขาอาจจะมีผู้ทรงคุณแล้วนะ
ครับ
แต่ว่ากรมน้ำในอนาคตก็อาจจะมีแต่เชี่ยวชาญมีแล้วนะ
อนาคตคาดว่าจะมีแน่นอน
ต้อง ก็มันอยู่ที่เขียนค่างานแล้วก็อยู่ที่กพ.แต่ว่าก็เขียนค่างานได้อะไรได้กพ.ก็ยินรับรองก็มีอนาคตนี่ต้อง
ครับ ยัง ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ ครับครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
กำลังทำเพราะว่าทรงคุณ อันนี้ก็เห็นก็ต่อไปก็จะเทียบเท่าตำแหน่งเนี่ยมันสูงอยู่แล้วล่ะครับเพราะจบเพราะทรงสายวิชาการ
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถขึ้นได้ถึงเป็นปลัดกระทรวงนะครับอันนี้นะฮะ
ครับโอเคนะครับท่านั้นของวิศวกรครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้ครับโอเคครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA